ทางด้านของ คลาวด์เซค เอเชีย เนี่ยนะครับจะเป็นบริษัทที่มีความ professional หรือมีความเชี่ยวชาญทางด้านของ Cyber Security นะครับทางด้านของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยามครับโดยท่านอธิการ ท่านก็จะมีวิสัยทัศน์ที่จะนำเอาเรื่องของ เทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อเข้ามาทำให้เกิดเป็น งานทางด้านของการศึกษานะครับอย่างไรก็ตามนะครับถ้าท่านสังเกตดูจะมีแกลบอยู่อันหนึ่งนะครับโดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าเป็นสถาบันการศึกษา นะครับเขาก็จะมีการเรียนการสอนมีการทำวิจัยแต่ว่า ทำอย่างไรเราถึงจะให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่งานวิจัยอยู่บนกระดาษนะครับแต่สามารถที่จะออกไปปฏิบัติงานได้จริง จึงเป็นที่มาว่า เราน่าจะพัฒนาหลักสูตรที่เป็น professional เป็นหลักสูตรที่มีความแตกต่างจากมหาวิทยาลัยทั่วๆไปที่มีอยู่ นะครับอันนี้ก็จึงเป็นความร่วมมือที่กำเนิดเป็น ศูนย์ฝึกอบรม คลาวด์เซส ขึ้นมานะครับ สำหรับ คลาวด์เซส เนี่ยนะครับมีหลักการแนวคิดอยู่ว่าเป็นหน่วยงานที่ modern เป็นหน่วยงานที่มีความเป็น professional และเป็นหน่วยงานที่เป็น future นะครับสามส่วนนี้รวมกันเนี่ยนะครับทำให้ วิสัยทัศน์ของการพัฒนา บุคลากรหรือนักศึกษาต่างๆเนี่ยนะครับก็คือเราต้องการจะผลิตบุคลากรที่มีมืออาชีพทางด้านของ Cyber Security โดยตรง ครับ จึงมี ความเป็นมาทำให้มีโอกาสในการมาแถลง เรื่องของการเปิดศูนย์ฝึกอบรมณวันนี้นะครับวันนี้วันที่ สิบหก ธันวาคม ถือว่าเป็นวันธงชัย ครับนอกจากนี้เนี่ยนะครับ เป็นวันที่เรามาแถลงข่าวกันที่อาคารโครนอสนะครับซึ่งโครนอสเนี่ยก็ถ้าท่านเข้ามาจะเห็นนะครับเทพเจ้า เด่นสง่าข้างล่างนะครับถือเคียว นะครับโครนอสหรือโครนัสในภาษากรีกเนี่ยหมายถึงเทพเจ้าที่ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการ การธัญพืชการอาหารเนี่ยนะครับมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ของเราก็คือมองว่าเป็นสถานที่เหมาะสำหรับการที่จะบ่มเพาะ ให้เกิด บัณฑิตเกิดบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับความร่วมมือตรงนี้เนี่ยจึงเป็นความร่วมมือที่ผมคิดว่า เป็นความร่วมมือที่จะทำให้เกิด ความแตกต่างความมั่นคงถาวร นะครับอย่างไรก็ตาม ความร่วมมือในการจัดตั้งศูนย์ คลาวด์เซสในวันนี้เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นนะครับเรายังจะต้องอาศัยความร่วมมืออีกเยอะ นะครับในจะทำให้เกิดความสำเร็จ ความร่วมมือเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าหากท่านอยู่ในวงการของ Cyber Security เนี่ยนะครับ จะเห็นว่าภัยคุกคามทางด้านนี้มันเพิ่มขึ้นตาม การเติบโตของเทคโนโลยี เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในเรื่องของความร่วมมือกันระหว่างภาครัฐกับภาครัฐ ภาครัฐกับเอกชน นะครับ และรวมถึงเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลอันนี้เป็นสิ่งสำคัญ นะครับอันนี้เป็นหัวใจสำคัญว่าถ้าถ้าเกิดเราจะให้เรื่องของ ความเชี่ยวชาญหรือความการพัฒนาความสามารถในเรื่องของความปลอดภัยทางไซเบอร์ให้กับประเทศแล้วเนี่ย นะครับ เราจำเป็นต้องมีความร่วมมือ นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถแค่เป็นสถาบันการศึกษาที่สอนตามตำรา หรือผลิตบุคคลออกไปอย่างเดียวเราต้องมีความร่วมมือให้กับ บุคลากรของเราที่จบออกไปรวมถึงหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นโชคดีของทั้งสองหน่วยงานในวันนี้นะครับ คลาวด์เซค เป็นหน่วยงานที่เชี่ยวชาญทางด้านของ Cyber Security นะครับ ทางสถาบัน วิทยาลัยเทคโนโลยีสยามเนี่ยก็จะเชี่ยวชาญในเรื่องของการเรียนการสอนทางด้านวิชาการ จับมือร่วมกันเนี่ยจะทำให้เกิด ความแตกต่างในวงการอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าท่านสังเกตดูนะครับ เรามีการออกแบบ ตัวโลโก้ของ คลาวด์เซค นะครับ คลาวด์เซค เนี่ยนะครับจะประกอบด้วยตากงจักร กงจักรเนี่ยสื่อให้เห็นถึง ตัวฟันเฟืองนะครับ ตัวฟันเฟืองตัวนี้เนี่ยนะครับก็ล้อมาจากตัวของฟันเฟืองของวิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม ซึ่งเป็นตัวที่เน้นให้เห็นว่าตรงนี้เป็นจุดแข็งในเรื่องของการผลิต นักวิชาการ หรือผู้ที่เชี่ยวชาญในด้านของ ความเป็นเทคโนโลยีนะครับ ส่วนริ้วทั้งสี่อันสีดำรวมถึงสีทองที่อยู่ข้างบนเนี่ยครับสื่อความหมายถึงลำดับของการพัฒนา บุคลากรเพื่อไปสู่ สิ่งที่เรียกว่าเป็น wisdom จริงๆ นะครับ เราไม่เพียงแค่ สอน ให้เด็กให้นักศึกษาจบมาได้ปริญญาอย่างเดียว แต่เราต้องการให้มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า wisdom หรือปัญญา ปัญญาที่เป็น reality เป็นแก่นแท้ที่เขาสามารถไปปฏิบัติงานได้จริง ไม่ใช่เพียงแค่มีวุฒิหรือมี certificate เท่านั้น ครับ อันนี้เป็นเป็นแนวคิดหลักของ คลาวด์เซค ของเรานะครับ ครับสำหรับ ตัวสถานที่นะครับ จะอยู่บนชั้น สิบเอ็ด ของอาคารโครนอสแห่งนี้นะครับ ซึ่ง เป็น พื้นที่ ที่เหมาะสมสำหรับการฝึกอบรมการเรียนการสอน เป็นพื้นที่ที่เราเน้นเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่ และจะเป็นลักษณะของ modern เป็นลักษณะของ future จริงๆนะครับ ในสถานที่นี้อยู่บนพื้นที่ สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร ประกอบด้วยห้องบรรยาย สามารถบรรจุนักศึกษาได้ หรือผู้เข้าอบรมสัมมนาได้ สามสิบ ท่าน นะครับ ถัดจากนั้นก็เป็นห้องประชุม นะครับ ซึ่งการเรียนสมัยใหม่เนี่ยนะครับ เราจะใช้ ห้องประชุมเพื่อให้มีการพูดคุยกันของนักศึกษา หรือรวมถึงคณะทำงานหรือทางผู้บริหารที่จะมาใช้ในการ หารือในการ พัฒนาให้เกิดศูนย์การเรียนรู้มีคุณภาพดียิ่งขึ้นนะครับ มีห้องอีกห้องหนึ่งก็เราเรียกว่าเป็นห้องแลบหรือห้องปฏิบัติการนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยห้องปฏิบัติการเนี่ยเราจะไม่นิยมเอาคอมพิวเตอร์มาตั้ง มันดูล้าสมัยแล้วนะครับ ปัจจุบันเราจะใช้โน้ตบุ๊ก เพราะฉะนั้นตัวผู้เรียนเนี่ยจะมีโน้ตบุ๊กส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ เราก็จะใช้ห้องนี้ในการที่จะมีการศึกษาหารือกัน นะครับ ระหว่างนักศึกษาหรือระหว่างอาจารย์ด้วยกัน ครับ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของ คาวเซสที่ตั้งอยู่บนโครนอสชั้น สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ตามรูปที่เห็นนะครับ ก็จะมีการออกแบบ ที่รูปลักษณ์ที่ทันสมัย ซึ่งต้องขอบคุณทางท่านอธิการของวิทยาลัยนะครับ ที่มุ่งมั่นที่จะ ที่จะพัฒนาสิ่งที่แตกต่างจากของเดิมอย่างสิ้นเชิง นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ ที่ดี แต่ว่าอย่างที่ผมเรียนครับ เราต้องสร้างความร่วมมืออีกเยอะนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเรา ทำในเรื่องของ Cyber Security เราจะต้องจับมือกับสำนักงานไซเบอร์แห่งชาตินะครับ เราจะต้องจับงานกับหน่วยงานความมั่นคงที่ทำทางเรื่องของไซเบอร์นะครับ โดยเฉพาะ กองทัพอากาศ ผมมาจากกองทัพอากาศ แต่ผมไม่ได้เชียร์กองทัพอากาศ แต่เนื่องจากว่ากองทัพอากาศเนี่ยนะครับ ได้รางวัลไซเบอร์แห่งชาติแห่งชาติจากการแข่งขัน ในหลาย ๆ ครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นคนเก่งจะอยู่ที่นั่น ครับ เพราะฉะนั้นหลังปีใหม่นี้ผมก็ได้ กล่าวเกริ่นๆว่าเรียนเชิญท่านอธิการว่าเราจะต้องไปสร้างความร่วมมือและดึงเอาบุคลากรเหล่านี้มาช่วยด้วยนะครับ รวมถึงทางคาวเซฟคาวเซคเอเชียเองนะครับ ได้มีการประสานกับบริษัทนานาชาติเข้ามา ทำทำ training ให้กับเรานะครับ ซึ่งเป็นเรื่องไม่ง่ายเลยนะครับ ที่จะดึงเอา ความร่วมมือจาก องค์กรเหล่านี้นะครับ หลายองค์กรนี่เขาเขาเขาสนใจโครงการ คลาวด์เซค คลาวด์เซสของเรามากนะครับ เนื่องจากว่าเห็นว่าเราเป็นเป็นหน่วยงานที่จริงจังกับเรื่องของการทำเรื่องของ Cyber Security นะครับเขาก็จะ ยินดีที่จะมาร่วมมือกับเรา อันนี้ต้องขอบคุณทาง คลาวด์เซค เอเชียเป็นอย่างสูงครับ อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับศูนย์ฝึกอบรม คลาวด์เซสเนี่ยนะครับ เราจำเป็นต้องใช้สถานที่ให้ คุ้มค่า อย่างยิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นในหลาย ๆ หลาย ๆ สาขาวิชานะครับ อย่างเช่นทางด้านของ พลังงาน ทางด้านของสิ่งแวดล้อม ทางด้านของ อี วี นะครับ รวมถึงเรื่องของ Aero Drone ต่างๆเนี่ยนะครับ ที่นี่ก็สามารถที่จะใช้ในการ ฝึกอบรมได้ นะครับ รวมถึงสาขาการบริหาร นะครับ แต่ทำอย่างไรเราจะต้อง ให้เกิดความแตกต่างสำหรับผู้ที่เข้ามาเรียน location ที่นี่อยู่ใจกลางเมืองนะครับ กลุ่มเป้าหมายเราอยู่รอบตัวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรให้เขาสนใจเราต้องมีความแตกต่างที่ชัดเจน อย่างที่ผมเรียนไปในตอนแรกว่าความแตกต่างของเราก็คือหนึ่งคือความเป็น modern อันที่สองคือความเป็น professional อันที่สามก็คือไปสู่ future ให้ได้นะครับสามส่วนนี้ผมเชื่อว่าจะเป็นหลักคิดอันหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องสร้างความแตกต่าง แล้วก็สร้างให้เกิดเป็นรูปธรรมขึ้นมาให้ได้ครับ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นผมก็ขออนุญาตเกริ่นนำเกี่ยวกับศูนย์ฝึกอบรม คลาวด์เซค เพียงเท่านี้นะครับ ชั้น สิบเอ็ด ยังไม่ต้องไปดูนะครับ ให้ดูทางดีไซน์ เพราะว่าเราจะเสร็จก็อีกประมาณสักสองเดือนนะครับ ตอนนี้ยังเป็นห้องโล่งๆอยู่ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ
ครับกราบขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์พลอากาศตรีดรสุธีจันทรพันธ์นะครับ อาจารย์ประจำหลักสูตร Professional Cyber Security นะครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีสยาม